ครับพี่น้อง มื้อนี้มื้อดี ของ มื้อวันพระใหญ่ศีลใหญ่บัดนี้ พาพี่น้องปล่อยเต่า เต่ามาตัวนึงว่านก่อนบัดนี้มื้อนี้ มื้อดี จังสิพาพี่น้องมาปล่อย พญาเต่า จุดธูป ครับก็มี ขอธูปก็มีธูปขอโชคเพิ่นพร้อม จั่งซั้นแล้วในมื้อนี้ ไม่ได้ไหมล่ะ เป็นโอกาสดี ที่ขอโชคขอลาภ จากธูป ปู่ท้าวเวสสุวรรณ กับพญาเต่าที่อยู่ถัง มา อากาศดีลม หลังจากคืนที่ผ่านมา ฝนตกอย่างแฮง น้ำสาหลวงพ่ออยู่ด้านหลัง ขึ้นหลาย ดีมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพระใหญ่พอดี สุดท้ายของเดือน 7 บัดนี้ผู้ข้า ได้เต่ามา พญาเต่าเพิ่นมาปล่อยสู่อิสระ นี่เด้อพี่น้อง ขอโชคขอนี่นำเพิ่นกับธูป สาธุ สาธุ อุกาตา อุกาตา ผู้ข้าขอบูชาคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า คุณบิดา คุณมารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณพระภูมิเจ้าที่ คุณพระนางธรณี คุณพระศรีอริยเมตไตรโย คุณหลวงปู่ห่มโพธิ์ หลวงปู่ท้าวกันตสี พร้อมด้วยพระอาจารย์ใหญ่ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในบริเวณวัดมื้อนี้ล่ะ มื้อนี้เป็นมื้อดี เป็นมื้อวันพระใหญ่ผู้ข้าสินำพญาเต่าเพิ่นมาปล่อย จั่งซั้นจั่งขอโชคขอลาภจากพญาเต่าหรือว่าหลวงปู่ห่มโพธิ์ หลวงปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในเคหสถานอยู่ในบริวัดนี่ก็จงมา ประสาทพร มาให้พรกับลูกกับหลาน ในงวดที่สิมา วันที่ 1 โอ้ เด็ก ขอโชคใหญ่ละวันที่ 1 ที่ฮอดที่ขอให้ปรากฏอยู่กับธูปเด้อ ปู่ สาธุ นี่เด้อ คือพญาเต่า เอามาปล่อยตา วันนี้ก็จิ ให้เพิ่นอยู่สายจะเข้า ตามวัดถูกหมด ก็จังสิได้ นำเพิ่นไปลงสู่น้ำ สาหลวงพ่อสู่อิสระ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ครับถ่ายจะเข้าพี่น้อง ว่าเพิ่นสิให้ตัวไหน นี่คือ บริเวณ เดินวัดเนาะ นี่คือโบสถ์ อาคาร หอกระจายข่าว นี่คือ อยู่ริมสา สาวัด ปล่อยเต่าอยู่ริมสา วัดในเสานี้ ครับธูป ที่ขอธูปขอลาภนะกำลังหมดแล้ว ควน กำลังควนสุดท้ายควนหมด ครับเพิ่น ขอโชคขอลาภนำ เจ้าที่เจ้าฐานหลวงปู่หลวงพ่อพร้อมด้วยพญาเต่าในเช้านี้ ปรากฏ เห็นชัดเจน ออกมาแล้วคือ เป็นตัวเลข 253เด้อพี่น้อง แต่ว่าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ นี่อาจบ่เห็น ใช่ล่ะ นี่พี่น้อง เห็นบ่บุ เห็นบ่เห็น หลายกว่า ครับ ตอนนี้หลังจากที่ ขอโชคขอลาภเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพิ่นให้แล้ว วันนี้ก็สินำพญา เต่าเพิ่นนี่ล่ะ ก่อนสิไปก็คือเอาน้ำหอมรดเพิ่นก่อนเนาะครับ ก่อนสิไปปล่อยลงสา อ่ะเนาะ เพิ่นไปมาต่อเพื่อ ลงสา อันนี้ก็เป็นว่าถึง น้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขอ ไปสู่อิสระภาพ ขอความสุขความเจริญ ขอความมีความสุขไป ไปแต่เจ็บที่ข้าพเจ้ามีอยู่ ความกินที่มีอยู่ก็ขอความต้องเป็นมีโชคมีลาภ มีงานมีโชค แต่ก็บ่มีเงินทอง แต่ก็มีเจ้า คือ ครับ การปล่อยเต่า ขอโชค ขอโชค ขอลาภ ขอโชค กับหลวงปู่ สถานที่พร้อมหลวงปู่ ในสถานที่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โชคลาภ จุดธูปปรากฏ เพิ่นก็ให้ปรากฏแล้ว 523 253 เว้าผิด ครับ ขอสวัสดีครับ